โอ้ โอ้โอ้เอาเลยค่ะเดี๋ยว ตัสนีมยกโทรศัพท์ได้ไหมไปโชว์ต้นไม้มุสลิม ฮัสวานได้ไหมลูกหรือว่าเป็นอยู่กับคอม
อันนี้ต้นสตรอเบอรี่
ไหนคะ ต้นอะไรนั้นอีมาน
นี่ค่ะ
อ๋อเพื่อนๆดูค่ะต้นของอีมานก็ต้นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ว้าวคุณครูรอนะคะรอให้ออกผลนะอีมานให้เอาให้คุณครูหนึ่งลูกนะ
คุณครูขอหนึ่งลูกนี้
โอ้บ้านอีมานเยอะบ้านอีมานกำลังปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆเพราะว่าอีมานเพิ่งย้ายมาอยู่
คุณครูครับ
ครับ นะ
กล้วยด่างครู
โอ้อันไหนของอามีนโอ้อามีนก็มีเหมือนกัน นั่นของใครของอิซานก็มีโอ้ส่วนใหญ่นักเรียนมีเผากลาดีกันใช่ไหมคะต้นบอน
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเควันนี้
แต่ต้นบอนไง
มีต้นบอนกันส่วนใหญ่
อันนี้คือ
คุณครูก็มี
มะพร้าว
อันไหนลูกมะพร้าว
นี่
นะเห็นไหมมีเยอะแยะมีต้น
คุณครูครับ
ครับ
ใช่
ไหนต้นใครจะโชว์บอกชื่อครับไหนครับ
อันนี้กล้วยด่างครู
มีกล้วยด่างด้วย ไหนอามีของอันนั้นของใครโอเอซานมีการดีเหมือนกันของเอซาน มีต้นบอนโอ้โหนักเรียน ไปเอาจากไหนเอาให้คุณครูบอกแม่ถามแม่แม่เอาจากไหน <laughs> ขายไหมนักเรียนขายบ้านแม่ขายไหม
แกบอกว่าถามแม่แม่จะเอาจากไหน
บ้านอามีนก็เยอะนั่นใครอลิชามีต้นเล็กๆใครอีกใครยังไม่เดินไปโชว์ให้คุณครูพิรหานมีต้นไม้ไหมลูกหรือว่าพิรหานกักตัว พิรหานกักตัวเหรอลูก
คุณครูครับนี่ตรงมา
ครับ โอ้นั่นต้นไม้ของใคร ของอามีนต้นอะไรอ่ะอามีนรู้จักไหมว่ามันชื่ออะไรต้นใหญ่นั้น โอ้
นี่ครู
รู้จักชื่อโอ้
หัวใจเศรษฐีครู
หัวใจเศรษฐีมีด้วยหัวใจเศรษฐีโอ้นั่นเขาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีเหรอ
ค่ะ
อ๋อเก่งมากคุณครูก็ได้ความรู้คุณครูไม่รู้จักชื่อนักเรียน
ค่ะ
<laughs> โอ
คุณครูไม่รู้จักชื่อ
้ <laughs> หัวใจเศรษฐีคุณครูต้องไปหาปลูกด้วยนะครูจะได้เป็นเศรษฐี
คุณครูจะได้เป็นเศรษฐีคุณครูบอกว่า
ครูจะไปปลูกด้วย
ครูต้องไปหาปลูก
โอ้นั่นของฟิรฮานรู้จักไหมว่ามันชื่ออะไรต้นนั้น
คุณนายตื่นสายครู
คุณนายตื่นสาย
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นอีกป่านนี้แล้ว เป็นคุณนาย ไหนของ